บ
ครับก็เอ่อใจรัก ศ.ประวัติเมืองครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
นี่ชั่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ก็ผ่านครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คุมมาสามสี่โลครับ
ครับซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ที่ค่ายมวย ศ.ประวัติเมืองออมสินยิมครับ
สอบประวัติเมืองนะที่จังหวัด
สระบุรีเอ้ยจังหวัดพิจิตรครับ
พิจิตรนะคุณว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีบัวริมบึงไก่ชนยูโรครับ
อ่า มีพี่ขุนศึกนะ
ใช่ครับ
ช่วยกันเก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครอ่ะ
เออเสือภูเขาก็เพชรสุทธิพงศ์ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ดูรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็สูสีครับ
เออวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับเดินครับ
ได้ศึกษาเทปเข้ามายัง
ศึกษาแล้วเป็น
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เป็นประเภทมวยฝีมือครับวงนอก
อ่า แล้วพรุ่งนี้ก็ตามสไตล์เลย
ใช่ครับ
ล่าสุดอยู่ไว้ที่ไหนนะ
ล่าสุดชกที่อุตรดิตถ์ครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาแล้วที่นี่เคยมาชกยัง
เคยมาชกอยู่รอบหนึ่งครับ
อ่าก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยใช่ไหมเป็นไงวันนั้น
ก็ ใช่ครับ ก็พลาดแพ้นอกยกสองครับ
แพ้นอกวัชรพลไปเอาพรุ่งนี้มาแก้ตัวนะ
ใช่ ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเพิ่งเข้าสิบเจ็ดปีครับ
ครับคนจังหวัดอะไร
สระบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
ไปปล่อยประมาณหกสิบโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยมวยเดินครับ
อ่าถ้าซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ขวา ร้อยหกสิบสามครับ
เราชกมวยทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
ชกมวยประมาณสามสิบสี่สิบไฟต์ครับ
ฝากไปน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับใจรักสองคนนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ